บทที่สี่ แอร์คูล ปัวโรเดินไปตามถนนใหญ่ของเมืองลองเบซิง มองไปแลเห็นโบสถ์ซึ่งมีหอสูง บริเวณโบสถ์มีต้นไม้ใหญ่เก่าแก่อยู่ต้นหนึ่ง บนถนนนี้มีร้านรวงนานาชนิด เป็นร้านขายของเก่าสองร้าน ร้านหนึ่งขายปล่องไฟเก่าๆเกือบทั้งร้าน ส่วนอีกร้านหนึ่งเต็มไปด้วยแผนที่โบราณ เครื่องเคลือบ ตู้ไม้โอ๊กผุๆ เครื่องแก้ว เครื่องเงินสมัยวิกตอเรีย ตั้งโชว์ไว้จนไม่มีที่เดิน ร้านกาแฟสกปรกสกปรกสองร้าน ร้านขายของสดกับไปรษณีย์อยู่ด้วยกัน ร้านขายเสื้อผ้า ร้านรองเท้า ร้านเครื่องเขียน หนังสือพิมพ์ ขายบุหรี่และขนมหวานด้วย ร้านขายเครื่องวู เป็นร้านชั้นสูง มีผู้หญิงผมขาวสองคนคอยดูแลลูกค้า ขายแบบตัดและแบบถักมากมาย ร้านที่เคยขายของชำประจำหมู่บ้านนี้ได้กลายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต มีร้านเครื่องแต่งกายสมัยใหม่ของคุณผู้หญิง ซึ่งแต่งหน้าร้านสะดุดตา ปัวโรมองดูร้านเหล่านี้อย่างไม่ค่อยสนใจ บ้านเล็กๆที่ปลูกอยู่แถวนี้เป็นแบบเก่าทั้งสิ้น บางหลังซ่อมแซมให้เข้ากับสมัยวิกตอเรีย มีอยู่หลังหนึ่งหรือสองหลังที่ดัดแปลงให้เป็นแบบสมัยใหม่ กระท่อมเก่าบางหลังมองดูเก่าจริงๆ แต่ติดตั้งเครื่องอำนวยความสะดวกใหม่ไว้ได้อย่างมิดชิด ปัวโรเดินพิจารณาไปเรื่อยๆ พลางนึกว่านี่ถ้ามิสซิสโอลิเวอร์มาด้วย คงจะหาว่าเขามัวเสียเวลาดูนู่นดูนี่ บ้านที่ตั้งใจจะมาอยู่ใกล้ๆนี่เอง เขาคงจะอธิบายให้เธอฟังว่าบรรยากาศเหล่านี้บางทีก็สำคัญเหมือนกัน พอสุดหมู่บ้านจะแลเห็นความแตกต่างได้ชัด ด้านหนึ่งของถนนเป็นบ้านที่สร้างขึ้นใหม่เป็นแถว หน้าบ้านเป็นสนามหญ้าเล็กๆ ประตูหลากสี สุดแนวบ้านเล็กๆเหล่านี้ออกไปเป็นทุ่งนา มีพุ่มไม้ขึ้นประปราย ถัดออกไปจะเป็นบ้านใหญ่ๆ มีสวนมีบริเวณกว้างขวาง แล้วปัวโรก็เดินมาถึงประตูบ้านหลังหนึ่งที่มีชื่อติดว่า Cross Head มองเข้าไปแลเห็นบ้านแบบเก่า คงจะสร้างเมื่อต้นศตวรรษนี้เอง ไม่สวยแต่ไม่น่าเกลียด สวนในบ้านน่าดูกว่าตัวบ้าน เห็นได้ชัดว่าได้รับความเอาใจใส่เป็นพิเศษ มีสนามเขียวเรียบ มีต้นไม้ดอกไม้ขึ้นอยู่สวย ปัวโรคิดว่าสวนแบบนี้คงต้องจ้างคนสวนมาดูแล แต่พอมองไปตรงมุมหนึ่งก็แลเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังก้มอยู่ที่แปลงดอกไม้ ผมสีทองขมวดอยู่ เป็นคนสูงเพรียว ไหล่กว้าง ปัวโรเปิดประตูเดินเข้าไปยังตัวบ้าน หญิงคนนั้นหันหน้ามามอง แล้วยืนขึ้นหันมาหาปัวโรเป็นเชิงถาม เธอยืนนิ่ง มือถือกิ่งไม้ ทำหน้าสงสัยรอให้เขาพูด ปัวโรถอดหมวกออกโค้งคำนับ ตาของเธอมองไปที่หมวกของปัวโรอย่างทึ่ง มิสซิสเรสทาริกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะดิฉันเอง ผมต้องขออภัยที่มารบกวนคุณ มิสซิสเรสทาริกยิ้มเล็กน้อย ไม่ได้รบกวนอะไรเลยค่ะคุณ ผมถือโอกาสมาเยี่ยมคุณครับ มิสซิสแอเรียตโอลิเวอร์เพื่อนผม อ้อ ทราบแล้วค่ะ คุณปัวโร ปัวโรครับ แอร์คูปัวโร เน้นพยางค์สุดท้าย ผมผ่านมาทางนี้พอดี เลยถือโอกาสเข้ามาหาคุณ หวังว่าคงจะอนุญาตให้ผมได้เยี่ยมคารวะท่านเซอร์โรเดริก ฮอตฟิลด์ คุณนาโอมีลอริเมอร์บอกแล้วค่ะว่าคุณอาจแวะมาหาก็ได้ คงไม่เป็นการรบกวนอะไรนะครับ ไม่เป็นหรอกค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณแอเรียตโอลิเวอร์ก็มาที่นี่ค่ะ มากับพวกบ้านลอริเมอร์ หนังสือของเธอสนุกดีนะคะ แต่สำหรับคุณอาจจะไม่เห็นว่าสนุกก็ได้ เพราะคุณเป็นนักสืบจริงๆ ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละครับ ปัวโรสังเกตเห็นว่ามิสซิสเรสทาริกกลั้นยิ้ม เขามีโอกาสดูเธอใกล้ๆ รู้สึกว่าเธอสวยสง่าแบบชอบกล ผมทองมองดูแข็งๆ เขาสงสัยว่าเธอจะต้องเสแสร้งทำเป็นสนใจในการแต่งสวนหรือเปล่า แล้วพื้นเพทางสังคมของเธอเป็นอย่างไรหนอ สวนของคุณสวยมากครับ ปัวโรพูด คุณชอบสวนหรือคะ ผมจะชอบอย่างไรก็ไม่เหมือนคนอังกฤษรักสวนหรอกครับ พวกคุณมีพรสวรรค์ในเรื่องการแต่งสวนเป็นพิเศษ อย่างที่พวกเราไม่มี คุณหมายถึงคนฝรั่งเศสนะหรือคะ ผมไม่ใช่คนฝรั่งเศสหรอกครับ เป็นคนเบลเยียม อ้อ ใช่ค่ะ มิสซิสโอลิเวอร์เล่าว่าคุณเคยอยู่ในกองกำลังตำรวจเบลเยียม ใช่ไหมคะ ครับ ผมนี่แหละตำรวจเบลเยียมเก่า ปัวโรหัวเราะ แต่ผมนิยมสวนของคุณครับ พวกละตินชอบแต่งสวนให้เป็นระเบียบ เช่นสวนตามคฤหาสน์หรือแบบพระราชวังแวร์ซาย พวกนี้เป็นคนคิดทำสวนครัวนะครับ ในอังกฤษก็มี แต่เอามาจากฝรั่งเศส คุณชอบสวนดอกไม้ของคุณมากกว่าสวนครัวใช่ไหมครับ ค่ะ ดิฉันรู้สึกว่าจะชอบสวนดอกไม้มากกว่า แมรี่เรสทาริกตอบ เข้าไปในบ้านเถอะค่ะ ไปหาคุณลุง ครับ ผมจะมาแสดงคารวะต่อท่าน แต่ผมขอแสดงคารวะต่อคุณด้วย ผมมักจะคารวะความงามครับ พูดแล้วก็โค้งคำนับ เธอหัวเราะอย่างเขิน คุณไม่ต้องมาชมดิฉันหรอกค่ะ แล้วเธอก็เดินนำเขาเข้าไปในบ้าน ผมรู้จักคุณลุงของคุณตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนนี้ท่านแก่มากแล้วค่ะ หูก็ไม่ค่อยได้ยิน ผมพบท่านมานานแล้ว ตอนนี้ท่านอาจจะจำผมไม่ได้เสียแล้ว เราพบกันเกี่ยวกับเรื่องจารกรรมและการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์นะครับ การค้นพบของท่านเป็นประโยชน์ต่อพวกเรามหาศาล ผมหวังว่าท่านคงยินดีพบผมนะครับ ดิฉันว่าท่านจะต้องดีใจด้วยซ้ำไป มิสซิสเรสทาลิกกล่าว ท่านเหงาค่ะ ดิฉันเองก็ต้องไปลอนดอนบ่อยๆ เรากำลังจะหาบ้านเหมาะๆสักหลังหนึ่ง อายุมากเข้าแล้วลำบากนะคะ เธอถอนใจ ผมทราบครับ ผมเองก็ลำบากบ่อยๆ เธอหัวเราะ อะไรกันคะ คุณอย่าทำเป็นแก่ไปเลยค่ะ มีคนบอกผมแก่ครับ ปัวโรถอนใจ เป็นเด็กสาวๆนี่แหละครับ ที่บอกผม แหม ร้ายจริงๆเด็กพวกนี้ สงสัยจะเป็นประเภทลูกสาวของเรานี่เองค่ะ เธอเสริม อ้อ คุณมีลูกสาวหรือครับ ค่ะ เป็นลูกเลี้ยงน่ะ ผมจะดีใจมากทีเดียวถ้าได้พบเธอ ปัวโรพูดอย่างสุภาพ ตอนนี้เธอไม่อยู่ที่นี่หรอกค่ะ อยู่ลอนดอน ทำงานที่นั่นค่ะ เด็กสาวๆสมัยนี้ทำงานกันหมดนะครับ ค่ะ ทุกคนควรจะมีงานทำ เธอพูดไปเรื่อยๆ ถึงจะแต่งงานแล้วก็ยังถูกชวนให้ทำงานนะคะ ไปเป็นครูบ้างอะไรบ้าง แล้วคุณไม่ถูกชวนไปทำงานบ้างหรือครับ ไม่หรอกค่ะ ดิฉันเพิ่งมาจากแอฟริกาใต้ มาอยู่กับสามีที่นี่เมื่อไม่นานมานี้เอง ยังรู้สึกแปลกถิ่นอยู่เลยนะคะ เธอมองไปรอบตัว แต่ปัวโรรู้สึกว่าเธอไม่ได้สนใจอะไรเลย ห้องที่เข้าไปนั้นตกแต่งไว้อย่างสง่าในแบบโบราณ แต่ไม่มีลักษณะพิเศษอะไรเลย นอกจากรูปวาดใหญ่สองรูปที่แขวนอยู่ รูปแรกเป็นรูปผู้หญิงปากบาง สวมชุดราตรีกำมะหยี่สีเทา ด้านตรงกันข้ามเป็นรูปผู้ชายอายุสามสิบเศษ ท่าทางมีอำนาจ ลูกสาวของคุณคงไม่ชอบอยู่ต่างจังหวัด ใช่ค่ะ เธออยู่ลอนดอนดีกว่า เธอไม่ชอบที่นี่เลย หยุดพูดนิดนึง แล้วพูดต่อช้าๆว่า เธอไม่ชอบดิฉันค่ะ ไม่น่าจะเป็นไปได้ ปัวโรค้านอย่างสุภาพ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย โดยปกติเด็กผู้หญิงเข้ากับแม่เลี้ยงยากนะคะ ลูกสาวของคุณรักแม่ของเธอมากหรือครับ คงจะอย่างนั้น เด็กคนนี้แปลกค่ะ แต่ดิฉันว่าเด็กผู้หญิงก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ ปัวโรถอนใจ สมัยนี้พ่อแม่ยังบังคับลูกสาวไม่ค่อยได้นะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน บังคับไม่ได้เลยค่ะ ผมไม่อยากจะพูด แต่ต้องขอสารภาพว่าผมเสียดายจริงๆ เด็กพวกนี้ไม่รู้จักเลือกคบเพื่อนชายเสียเลย คุณพ่อของเธอก็เป็นห่วงนอร์ม่าเรื่องนี้มากค่ะ ดิฉันไม่อยากจะบ่น ต้องปล่อยให้เขาได้ทดลองเอง ดิฉันต้องพาคุณไปหาคุณลุงเสียที ห้องท่านอยู่ข้างบนค่ะ มิสซิสเรสทาริกพาปัวโรออกมานอกห้อง ปัวโรหันกลับไปมองห้องนั้น พลางคิดว่าไม่น่าอยู่เสียเลย ไม่มีอะไรนอกจากรูปสองรูป จากเสื้อผ้าที่ผู้หญิงในรูปสวม แสดงว่าวาดมาแล้วหลายปี ถ้าคนในรูปนั้นคือมิสซิสเรสทาริกคนแรก ปัวโรก็ไม่คิดว่าตนจะชอบเธอ เขาพูดขึ้นว่า รูปนั่นเขียนดีนะครับ ค่ะ แลนซ์เบอร์เจอร์เป็นคนเขียน เป็นช่างวาดรูปที่มีชื่อเสียงเมื่อสมัยยี่สิบปีมาแล้ว ได้ค่าจ้างสูงมาก วิธีการวาดที่ละเอียดละออแบบนั้นล้าสมัยเสียแล้ว ตั้งแต่เขาตายไป คนก็พูดถึงน้อยเต็มที ความละเอียดของรูปวาดทำให้แลดูเหมือนจริง สำหรับปัวโรนั้น สงสัยว่ารูปนี้ได้ซ่อนความรู้สึกอะไรบางอย่าง ที่แลนซ์เบอร์เจอร์ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงในการวาด แมรี่เรสทาริกพูดขณะที่ขึ้นบันไดไปว่า รูปสองรูปนี้เพิ่งเอาออกมาจากห้องเก็บของค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็ เธอหยุดนิ่งทันที มือเกาะราวบันได มองขึ้นไปเห็นคนคนหนึ่งแต่งตัวแปลก ก้าวลงบันไดมา รู้สึกว่าจะไม่ใช่คนบ้านนี้ ลักษณะแบบนี้ปัวโรคุ้นตา เพราะเป็นลักษณะที่เห็นอยู่ทั่วๆไปตามท้องถนนในกรุงลอนดอน หรือตามงานเลี้ยงต่างๆ เป็นแบบเด็กหนุ่มยุคปัจจุบัน สวมเสื้อนอกดำ เสื้อกั๊กกำมะหยี่ตกแต่งวูบวาบ กางเกงฟิตเปรี๊ยะ ผมสีน้ำตาลหยิกยาวลงมาถึงคอ มองดูแปลกตาดีและสวยไม่เลวทีเดียว แต่ต้องมองดูสักพักหนึ่ง จึงจะรู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ เดวิด แมรี่เรสทาริกเกรี้ยวกราด มาทำอะไรอยู่ที่นี่ ชายหนุ่มชะงัก ตกใจหรือ ขอโทษนะครับ คุณมาทำอะไรที่นี่ ในบ้านนี้ มากับนอร์ม่าหรือ นอร์ม่าหรือ ผมหวังว่าจะได้พบนอร์ม่าที่นี่ต่างหากครับ คุณหมายความว่าอย่างไรกัน พบนอร์ม่าที่นี่ เธออยู่ในลอนดอนต่างหาก เธอไม่อยู่ครับ เธอไม่ได้อยู่ที่ หกสิบเจ็ด โบโรดีนแมนชั่น คุณหมายความว่ากระไรที่ว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นั่น ผมจะไปรู้หรือครับ เห็นเธอยังไม่กลับลอนดอน ผมนึกว่าเธออยู่ที่นี่ จึงตามมาดูว่าเธอทำอะไรอยู่ เธอกลับไปตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ตามปกติ เธอบอก แล้วถามด้วยความโมโห ทำไมจึงแอบเข้ามาในบ้านนี้ มาเดินสำรวจอะไร แหม คุณคงนึกว่าผมจะมาหยิบนู่นฉวยนี่กระมัง โธ่ กลางวันแสกๆ ทำไมจะเข้ามาไม่ได้ เราหัวโบราณไม่ชอบแบบนี้รู้ไว้ด้วย เดวิดถอนใจ โอ๊ย วุ่นวายกันไปได้ เมื่อไม่มีใครต้อนรับผม แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าลูกเลี้ยงอยู่ที่ไหน ผมไปดีกว่า คุณจะตรวจกระเป๋าของผมไหม ก่อนที่ผมจะออกไปจากบ้านนี้ อย่าให้มากไปนักนะเดวิด ก็แล้วไปสิ ว่าแล้วเดวิดก็เดินผ่านคนทั้งสองลงบันไดออกไปทางประตูหน้าที่เปิดอยู่ เลวที่สุด แมรี่เรสทาริกพูดด้วยความเกลียดจนปัวโรสะดุ้ง ดิฉันทนไอ้หมอคนนี้ไม่ได้ ทำไมตอนนี้ในอังกฤษจึงมีแต่มนุษย์พวกนี้เต็มไปหมดนะ คุณอย่าเก็บเอามาคิดเลยครับ สมัยนิยมของเขาเป็นอย่างนั้น ต่างจังหวัดยังมีน้อย ในลอนดอนแล้วก็เดินหลีกไม่พ้นเลยครับ กล้าดีอย่างไรถึงเข้ามาเดินฉุยฉายในบ้านอย่างนี้ แอนดรูเห็นเข้าแล้วก็โมโหแย่เลย เขาเป็นห่วงมากนะคะ มีลูกสาวก็เป็นห่วงอย่างนี้แหละค่ะ แอนดรูเองก็ไม่ใช่ว่าจะรู้จักลูกสาวของตัวดี เขาไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เธอยังเล็กอยู่ แม่เป็นคนเลี้ยงดูเองทั้งหมด แอนดรูเขาไม่เข้าใจเด็กคนนี้เลยนะคะ ดิฉันก็เหมือนกัน อดนึกไม่ได้ว่าเธอเป็นเด็กประหลาด ไม่มีใครบังคับได้เลย เด็กพวกนี้ดูจะชอบผู้ชายเร็วๆเสียด้วย นอร์มาหลงเดวิดเบเกอร์เอามากๆค่ะ ใครทำอะไรไม่ได้เลย แอนดรูห้ามไม่ให้เขาเข้าบ้านนะคะ แต่คุณดูเอาก็แล้วกัน เข้ามาเดินหน้าตาเฉยเชียว ดิฉันว่าจะไม่เล่าให้แอนดรูฟังดีกว่า ประเดี๋ยวจะเป็นห่วงมากเกินไป ไม่ใช่จะมีแต่เดวิดคนเดียวนะคะ คนอื่นๆยิ่งแล้วกว่านี้อีก ประเภทไม่อาบน้ำ หนวดเคราไม่โกน เสื้อผ้าสกปรก ปัวโรพูดปลอบใจ คุณอย่าไปคิดมากเลยครับ เด็กๆมันก็เป็นอย่างนี้ไปพักหนึ่งเท่านั้นแหละ ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะค่ะ นอร์มาเป็นเด็กเอาใจยาก ดิฉันคิดว่าสมองเธอไม่ปกตินะคะ บางทีดูเลื่อนลอย เธอมีความเกลียด ความเกลียด เธอเกลียดดิฉันค่ะ ดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเธอจึงต้องเกลียดดิฉันอย่างนี้ ถึงอย่างไรคุณพ่อของเธอก็คงจะต้องแต่งงานใหม่วันยังค่ำ ไม่กับดิฉันก็กับคนอื่น คุณคิดว่าเธอเกลียดคุณจริงๆหรือครับ ค่ะ ดิฉันมีข้อพิสูจน์หลายอย่าง จึงโล่งใจเมื่อเธอไปอยู่ลอนดอนเสียได้ ดิฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องค่ะ เธอหยุดพูดทันที ราวกับเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่ากำลังปรับทุกข์กับคนแปลกหน้า ปัวโรมีคุณสมบัติที่ทำให้คนไว้ใจ มีอะไรอยากจะพูดก็พูดออกมา โดยไม่ต้องกังวล มิสซิสเรสทาริกหัวเราะหึหึ ดิฉันไม่ทราบจริงๆ ว่าทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาพูดกับคุณ ทุกๆครอบครัวก็คงจะต้องมีปัญหากันทั้งนั้น โดยเฉพาะพวกที่เป็นแม่เลี้ยงเขานี่ แย่หน่อย ถึงแล้วค่ะ เธอเคาะประตู เชิญเชิญ เป็นเสียงห้าว มีแขกมาเยี่ยมคุณลุงค่ะ เธอพูดแล้วเดินเข้าไปในห้อง ปัวโรเดินตามไป เซอร์โรเดริกเป็นคนไหล่กว้าง หน้าสี่เหลี่ยมแก้มแดง ท่าทางเป็นคนแก่ขี้โมโห กำลังเดินไปเดินมาอยู่ในห้อง แล้วก็หยุดกึกหน้าคนทั้งสอง ที่โต๊ะข้างหลังมีเด็กสาวนั่งก้มหน้าก้มตาเลือกจดหมายและหนังสืออยู่ คุณลุงคะ นี่คุณแอร์คูล ปัวโร แมรี่เรสทาริกพูด ปัวโรก้าวเข้าไปหาอย่างสง่าและพูดอย่างนุ่มนวล สวัสดีครับ เซอร์โรเดริก กระผมมิได้พบใต้เท้าเสียนาน เราควรจะต้องคุยกันถึงเรื่องตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่แล้ว ที่นอร์มังดีนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีพันเอกเรส พลเอกเอเบอร์ครอมบี้ และพลอากาศโทเซอร์เอ็ดมันด์คอลลินส์บี้ เรายุ่งยากเรื่องการรักษาความปลอดภัยกันมากนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความลับกันอีกต่อไปแล้ว ผมยังจำได้ว่าเรากระชากหน้ากากสายลับคนหนึ่งออกได้ ใต้เท้าจำร้อยเอกเฮนเดอร์สันได้ไหมครับ อ๋อ ไอ้หมอนั่นน่ะหรือ เลวมาก ใต้เท้าคงจะจำกระผมไม่ได้กระมังครับ กระผมแอร์คูล โปโร ผมจำได้ คุณเป็นผู้แทนฝรั่งเศสใช่ไหมล่ะ มีอยู่คนหนึ่งหรือสองคนนี่แหละ อีกคนหนึ่งน่ะ ผมจำไม่ได้ นั่งสิ ไม่มีอะไรจะสนุกเพลิดเพลินไปกว่าการได้คุยถึงวันเก่าๆ กระผมนึกว่าใต้เท้าจะจำกระผมกับเพื่อนร่วมงานของกระผม คุณจิโร่ไม่ได้เสียอีก ทำไมจะจำไม่ได้ จำได้ทั้งสองคนนั่นแหละ เออ มันนานมากแล้วนะ เด็กสาวที่นั่งอยู่ที่โต๊ะลุกขึ้นและหันเก้าอี้มาทางปัวโร เอ ดีดี ซอนยา เซอร์โรเดริกพูด ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับเลขานุการที่น่ารักของผม เธอดีจริงๆ ช่วยผมทุกอย่าง ถ้าไม่มีเธอเสียคนหนึ่ง ผมยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเลย ปัวโรโค้งอย่างสุภาพ ยินดีที่ได้รู้จักครับ เด็กสาวพึมพำตอบรับ เธอมีร่างเล็ก ผมดำทรงบ๊อบ ท่าทางขี้อาย ตาสีน้ำเงินเข้มมักจะเหลือบลงต่ำ แต่เธอจะยิ้มหวานและเอียงอายกับนายของเธอ ผมไม่รู้จริงๆว่าจะทำอะไรได้ถ้าขาดเธอ โธ่ ดิฉันไม่ได้วิเศษอะไรเลยค่ะ เธอค้าน พิมพ์ก็ช้า พิมพ์เร็วพอใช้แล้ว ช่วยผมจำด้วย เธอเป็นหูเป็นตาของผมเชียวนะ เธอยิ้มอีก ปัวโรพูดขึ้นเบาๆว่า มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาพูดกันมากตอนนั้น ไม่ทราบว่าจะพูดเกินความจริงไปหรือเปล่า เรื่องที่มีคนขโมยรถของใต้เท้านะครับ เซอร์โรเดริกหัวเราะ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะหรือ ใช่เขาพูดเกินความจริงไปหน่อย แต่สรุปแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แหม คิดดูสิ ตั้งนานแล้วคุณยังจำได้ แล้วท่านเซอร์ก็เล่าเรื่องอื่นให้ปัวโรฟังอีก ปัวโรฟังด้วยความตั้งใจและชมเชยเมื่อเล่าจบ ในที่สุดปัวโรก็มองดูนาฬิกาแล้วลุกขึ้นยืน ผมเห็นจะต้องลากลับเสียที รบกวนใต้เท้ามานานแล้ว และใต้เท้าก็กำลังมีงานสำคัญ กระผมไม่ได้มีธุระอะไรหรอกครับ มาแถวนี้ก็เลยอดที่จะมาเยี่ยมคารวะใต้เท้าไม่ได้ ที่จริงก็นานมาแล้ว แต่ใต้เท้ายังแข็งแรงและแจ่มใสอยู่ ใช่ ผมยังสบายดี แต่อย่าไปชมมากนัก อยู่กินน้ำชากันก่อนสิ ป่านนี้แมรี่คงไปจัดให้แล้ว เซอร์โรเดริกมองไปรอบห้อง แมรี่เขาดีนะ ครับ เธองามสง่าดีมาก คงอยู่เป็นเพื่อนใต้เท้าหลายปีแล้วสินะครับ ฮือ เขาเพิ่งแต่งงาน เป็นเมียคนที่สองของหลานชายผม จะบอกอะไรให้นะ ผมน่ะ ไม่ค่อยแคร์กับไอ้หลานชายคนนี้นักหรอก ไม่ค่อยคงเส้นคงวา ซีมอนพี่ชายเขาซี ผมชอบ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยรู้จักเขาดี ส่วนแอนดรูทิ้งเมียคนแรกไปได้ผู้หญิงชั้นต่ำ ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้น อยู่กันมาได้ปีหรือสองปีก็เลิกกันไป แต่คนใหม่นี่รู้สึกว่าจะดี เท่าที่รู้จักก็ไม่มีอะไรเสียหาย ตอนที่น้องสาวผมแต่งงานกับครอบครัวนี้ ผมก็ไม่รู้จะว่ากระไรได้ เป็นเรื่องของธุรกิจการค้านะคุณ แต่เงินไม่ใช่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะ พวกสกุลเรสทาริกมีไม่กี่คนหรอก มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งใช่ไหมครับ เพื่อนผมพบเธอเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อ๋อ นอร์ม่าน่ะหรือ เด็กเซี้ยว แต่งตัวน่าเกลียด คบผู้ชายกุ๊ยกุ๊ย โอ๊ย เด็กสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น ผมยาวเป็นจิ๊กโก๋เป็นฮิปปี้ ผมทนดูไม่ได้หรอก ภาษาที่เขาพูดกันก็เหลือทน ผู้หลักผู้ใหญ่จะว่ากระไรเขาไม่ฟังเลย สำหรับแมรี่น่ะ แกมีอะไรประสาทประสาทอยู่เหมือนกันนะ เกี่ยวกับสุขภาพ ไปหาหมอไปโรงพยาบาลอยู่เสมอ เอ้า ดื่มอะไรกันหน่อยน่า วิสกี้ไหม อย่าเลยครับ ขอบพระคุณ กระผมจะกลับอยู่แล้วครับ แหม ยินดีมากที่ได้คุยกับคุณ ได้พูดถึงเรื่องเก่าๆนี่ มันก็เป็นความสำราญอย่างหนึ่งนะ ซอนย่า พาคุณ ขอโทษที ลืมชื่อเสียแล้ว คุณปัวโร ไปหาแมรี่ทีนะ แอร์คูล ปัวโรรีบโบกมือห้าม อย่าเลยครับ อย่าไปรบกวนคุณนายเธออีกเลย กระผมเดินกลับไปเองได้ กระผมกราบลาเลยนะครับ ปัวโรออกจากห้องไป นึกไม่ออก ใครก็ไม่รู้ เซอร์รอเดริกพูด เมื่อปัวโรคล้อยหลังไปแล้ว อ้าว ท่านไม่ทราบหรอกหรือคะ ซอนย่าถาม มองดูท่านเซอร์อย่างงง พวกคนที่มาหาผมตอนนี้น่ะ จะจำเขาได้สักครึ่งหนึ่งก็ทั้งยาก หนูรู้ไหม แต่ก็ต้องทำเป็นจำได้ ต้องเออเออค่าค่าตามเรื่อง แบบเดียวกับเวลาไปงานนั่นแหละ ชอบมีคนมาทัก ท่านคงจำกระผมไม่ได้ กระผมเห็นท่านครั้งสุดท้ายเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า แล้วเราก็ต้องบอกว่า อ๋อ จำได้สิน่า แต่ที่จริงจำไม่ได้ แก่แล้ว หูตาฝ้าฟาง ก็เป็นอย่างนี้แหละนะ สำหรับนายคนนี้น่ะ คงเคยอยู่นั่นจริง ผมรู้จักหลายคนที่เขาพูดถึง เรื่องเกี่ยวกับรถที่ถูกขโมยก็เป็นเรื่องจริง คนพูดกันสนุกทีเดียวในตอนนั้น เขาคงไม่รู้หรอกนะ ว่าผมจำไม่ได้ แต่เขาฉลาด หลักแหลมด้วย ท่าทางอ่อนน้อมดี เอาล่ะ เราถึงไหนแล้วล่ะ ซอนย่าหยิบจดหมายส่งให้ แล้วทำท่าจะยื่นแว่นตาให้ด้วย แต่เซอร์รอเดริกปฏิเสธทันที ไม่ต้องใส่แว่นก็ได้มองเห็น ท่านเซอร์เพ่งจดหมายอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ยื่นคืนมาให้ซอนย่า เอ้า หนูอ่านให้ฟังดีกว่า เธออ่านจดหมายนั้นค่อยๆแต่ชัดเจน